รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายโครงการจัดตั้งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพื่อสร้างสรรค์พลังสตรีให้เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ภายหลังการประกาศนโยบายและรับสมัครสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมีผู้สมัคร 8,913,899 คน ตรวจสอบข้อมูลแล้ว 8,075,283 คน มีองค์กรที่สมัครเป็นสมาชิก 105 องค์กร สตรีที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปี สมัครเป็นสมาชิกได้ตลอดเวลา การบริหารงานในรูปของคณะกรรมการประกอบด้วยคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแห่งชาติจำนวน 35 คน โดยนายกรัฐมนตรี นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นประธาน คณะกรรมการบริหารกองทุน โดยมีปลัดกระทรวงมหาดไทย นายวิบูลย์สงวนพงศ์เป็นประธาน คณะกรรมการประเมินผล โดยมีปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรังสุเป็นประธาน คณะอนุกรรมการดำเนินงานนโยบายและยุทธศาสตร์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีรวม 5 คณะ คณะกรรมการกองทุนพัฒนาสตรีระดับจังหวัดและกรุงเทพมหานคร 77 คณะ คณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับตำบล 7,218 คณะ ด้านงบประมาณ ปี 2555 ถึง 2556 จัดสรรให้จังหวัดและกรุงเทพมหานครจำนวน 7,700 ล้านบาท โดยจังหวัดขนาดเล็กได้รับเงินสนับสนุน 70 ล้านบาท ขนาดกลางได้ 100 ล้านบาท ขนาดใหญ่ได้ 130 ล้านบาท งบบริหารสำนักงานคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสำหรับงานยุทธศาสตร์ งานประชาสัมพันธ์ งานระบบสารสนเทศ งานบุคลากร และงานสนับสนุนการจัดการกองทุน รวม 296 ล้านบาทเศษ ผลการดำเนินงานที่สำคัญ การจัดเวทีประชาคมคัดเลือกคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัด ระดับตำบล ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนพฤศจิกายน 2555 คณะอนุกรรมการดำเนินงานนโยบายและยุทธศาสตร์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทั้ง 5 คณะ ประชุมยกร่างยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนตามประเด็นยุทธศาสตร์ ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2555 ประชุมคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแห่งชาติ 2 ครั้ง ครั้งแรกในประเด็นสำคัญเรื่องระเบียบกฎหมาย ครั้งที่ 2 ในประเด็นสำคัญเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณ คณะกรรมการ คณะอนุกรรมการฝ่ายต่างๆออกระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 2 ฉบับ เมื่อ 17 กุมภาพันธ์ 2555 และฉบับที่ 2 เมื่อ 19 มิถุนายน 2555 ประกาศคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแห่งชาติ 4 เรื่อง ประกาศคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 8 เรื่อง จัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยมีอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จัดทำเว็บไซต์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัดและกรุงเทพมหานคร จำนวน 77 แห่ง ในระดับตำบล ประสานขอใช้สถานที่กับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น จัดทำแผนปฏิบัติการและการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี 2556 ของสำนักงานคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแห่งชาติ ประชุมคัดเลือกคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัดและกรุงเทพมหานคร 77 คณะ ระดับตำบล 7,219 คณะ อยู่ในระหว่างการรวบรวมฐานข้อมูล งานที่ดำเนินการแล้ว จัดให้มีการประกวดตราสัญลักษณ์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อใช้ในกิจกรรมกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประชุมเชิงปฏิบัติการ วิทยากรกระบวนการหรือครูกอ ในวันที่ 24-25 พฤศจิกายน 2555 ประชุมเชิงปฏิบัติการ คณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล และเจ้าหน้าที่จังหวัด ฝึกอบรมคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัด กรุงเทพมหานคร และเจ้าหน้าที่ในเดือนธันวาคม 2555 จัดตั้งสำนักงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัดและตำบลในเดือนมกราคม 2556 การมอบแนวทางการเสนอโครงการเพื่อขอรับเงินสนับสนุนจากกองทุน ผลจากการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอย่างจริงจังและต่อเนื่องภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรทำให้วันนี้สตรีทั่วประเทศได้เข้าถึงเงินทุน
หญิงก็มีสองมือ
และใช้ประโยชน์จากกองทุนอย่างเป็นรูปธรรมและจับต้องได้อย่างแท้จริง
จะฝ่าฟัน มุ่งมั่นไม่เคยท้อและฉันก็มีหัว